ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้นๆข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา หากว่าเราสร้างกรรม ด้วยการฆ่าพ่อแม่ จะส่งผล อย่างไรกับเราบ้างล่ะเจ้าคะ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรง เมตตา แสดงธรรมตอบ กลับมา ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย การฆ่านั้น ไม่ว่าเรา จะฆ่าใคร ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นบาปทั้งนั้นลูกเอ๋ย ไม่ว่าจะฆ่าสัตว์ ตัวเล็กตัวน้อย ไม่ว่าจะฆ่า ใครคนใดคนหนึ่ง ก็เป็นบาปทั้งนั้น และบาปนั้น จะหนักหรือว่าจะเบา ก็ขึ้นอยู่กับว่า เรานั้นทำบาปกับใคร หากว่าเรานี้ ทำบาปกับผู้ที่เป็น พ่อแม่ ผู้มีคุณของเรานั้น ย่อมหนักหนาสาหัสนักลูกเอ๋ย เพราะว่าท่าน คือผู้เลี้ยงดูเรามา คือผู้ให้ชีวิตกับเรา ท่านนั้น มีพระคุณกับเรา มากยิ่งกว่า บุคคลอื่นๆมากยิ่งกว่า สิ่งใดๆทั้งสิ้น หากว่าเรา ยังกลับไปฆ่าท่านอีกนั้น ย่อมส่งผลกรรม ให้เราต้องชดใช้กรรม อย่างหนักเลยทีเดียว การฆ่าพ่อแม่นั้น จะส่งผลกรรม เป็นลำดับลำดับไปลูกเอ๋ย เรานี้เมื่อมีชีวิตอยู่ ก็จะไม่เกิดความสุข ความเจริญอะไรเลย มีลูก ลูกก็จะดื้อ มีแต่ ลูกหลานบริวาร ที่ก้าวร้าวและไม่สนใจเรา ชีวิต ก็ทำมาหากินไม่ขึ้น ก่อนจะตาย ก็ต้องเจ็บด้วยโรคที่ร้ายๆ หรือจะต้องเจอ กับสิ่งที่ทุกข์ทรมานมากมาย หากตายไปแล้ว ก็ต้องไปเกิดเป็นเปรต อสุรกาย อยู่ในนรกขุมที่ต่ำที่สุด มีกายสีดำ มีตาสีแดง ตัวใหญ่ สูง เท่ากับต้นไม้ และทุกข์ทรมาน อยู่ในกายนั้น กายนั้นก็สุดแสนจะเจ็บแสบอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าตน ทำร้ายผู้ให้กายกับตนมา ร่างกายนั้น ก็มีแต่ความน่าเกลียดน่ากลัว เราต้องไปครอบครอง กายเช่นนั้นและทุกข์ทรมานไม่มีกิน ต้องโดนแผดเผา ด้วยไฟในนรก มือนั้นก็โดนตัดแล้วตัดอีกไม่จบไม่สิ้น เรียกว่าเป็นการ ทำโทษที่หนักมาก ในนรก ขุมที่ต่ำที่สุดเลยทีเดียว และก็จะไม่มีนักบวชนักบุญ ไม่มีใคร ที่ไปแผ่เมตตาให้ ที่ไปช่วยเหลือ เอาบุญไปให้เป็นละลอกเพื่อได้รับความชุ่มเย็น นรกในขุมนั้น จะไม่มีใครไปถึงเลย นอกจากว่า หมดโทษจากการทำโทษแล้วจึงได้เลื่อนออกมาอยู่ในขุมอื่นๆ บุคคลผู้ที่ทำกรรมชั่ว โดยการฆ่าพ่อแม่นั้น จะต้องไปถูกคุมขังอยู่ในนั้นเป็นพันปี และโทษจะหนักหรือเบา จะอยู่นานหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่า เหตุและผล กรรมที่ทำไปนั้นเจตนาหรือไม่ ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย ของการสร้างกรรม ของบุคคลผู้นั้น บางคน ก็อยู่เก้าร้อยปี พันปี พันสองร้อยปี ซึ่งก็ชดใช้กรรม อยู่แต่ในนรกนั้น จนไม่ได้ไปผุดไปเกิดเลยทีเดียว พันกว่าปีหรือเป็นพันปีนี้ แค่กรรมเฉพาะที่อยู่ในนรกขุมสุดท้ายเท่านั้นลูกเอ๋ย พอเลื่อนชั้นจากขุมสุดท้ายนั้นขึ้นมา ก็ยังจะต้องไปชดใช้กรรมอยู่ในจุดต่อไปในจุดอื่นไปเรื่อยๆ อีกห้าพันปี อีกเป็นหกเจ็ดหมื่นปี ก็แล้วแต่กรรมของบุคคลผู้นั้นว่าทำไปเพราะอะไร แต่ระยะเวลาที่กล่าวมานี้หมายถึงช่วงเวลาของโลกมนุษย์ ซึ่งนับเป็นปีก็หมายถึงหนึ่งปีของโลกมนุษย์ กว่าจะได้กลับมาเกิด ก็ชดใช้กรรม หนักเลยทีเดียว และเมื่อได้กลับมา จากนรกต่างๆ ขุมแต่ละชั้นแต่ละระดับนั้นแล้ว ก็ยังคงต้องมาปฏิบัติบำเพ็ญ ก่อนที่จะไปเกิดอีก บางคนก็ต้องไปเกิดเป็นเป็ดเป็นไก่ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ต้องเกิดเป็นแม่หมู ที่ต้องคลอดลูกมากมายหลายตัว หรือว่าอาจจะเกิดเป็น ไก่ ที่ต้องไข่ออกมามากมาย จะเกิดเป็นแม่สุนัข แต่ส่วนใหญ่แล้ว ก็จะได้เกิดมาเป็นเพศแม่ทั้งนั้น เพราะว่าจะได้ให้กำเนิดผู้อื่นให้ตนนั้นทุกข์ทรมาน แต่บางคนถ้ากรรมไม่หนักมาก ก็สามารถมาเกิดเป็นมนุษย์เลยก็มี แต่การมาเกิดเป็นมนุษย์นั้นก็สุดแสนที่จะทรมานในกายมนุษย์ เพราะว่าเกิดมา ไม่มีพ่อแม่ เกิดมาก็ถูกขายไปให้คนอื่นเลี้ยงบ้าง ต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ที่แท้จริง เกิดมาต้องถูกทอดทิ้งให้อยู่ใน สถานที่ ที่ไม่ดีบ้าง บางคน เกิดมาแล้ว ก็ลำบากตลอดชีวิต เพราะพ่อแม่ก็ไม่มี ต้องดิ้นรนขวนขวายด้วยตนเอง เพราะว่าตนไม่รักพ่อไม่รักแม่ ทำร้ายทำลายชีวิตของท่าน จึงส่งผลกรรมให้เกิดเป็นเด็กกำพร้าเป็นสิบชาติยี่สิบชาติ ต่อต่อกันไปชาติไหนๆก็เกิดมาไม่มีพ่อแม่ทั้งนั้น หรืออาจจะมี ก็มีแต่พ่อไม่มีแม่ มีแต่แม่ไม่มีพ่อ จะต้องไปอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้าย พ่อเลี้ยงใจร้าย ที่จะต้อง กดข่มตนทุกอย่าง ทำให้ชีวิตนั้นสุดแสนที่จะทรมานกับการไม่มีพ่อแม่ลูกเอ๋ย รวมถึงการทำมาหากิน ก็ยังยากลำบากกว่าที่จะหาได้มา หาได้มาแล้วก็มีแต่เรื่องให้จะต้องใช้จ่ายออกไป ชีวิตขาดคนช่วยเหลือ ใครอยู่ด้วยอยู่ใกล้ก็รังเกียจรำคาญไม่ชอบ เพราะว่ามีกลิ่นไอของความโหดร้ายที่ฆ่าพ่อแม่ตนนั้นยังคลุมอยู่ในดวงจิตของตนอยู่ ชดใช้กรรมอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนานแสนนาน ถ้ารวมกันแล้ว รวมทั้งชาติที่เป็นเปรตอสุรกาย รวมทั้งชาติที่เป็นสัตว์เป็นมนุษย์ ก็คงจะต้องชดใช้กรรมเป็นแปดสิบชาติเป็นร้อยชาติ อาจจะต้องชดใช้กรรมเป็นหกเจ็ดร้อยชาติ ขึ้นอยู่กับกรรมนั้น หนักหรือเบา คำว่าหนักหรือเบาก็คือ การที่เราทำไปนั้น เรามีเจตนาแรง หรือว่ามีเจตนาไม่แรง เพียงแต่เป็นอารมณ์ชั่ววูบ มีคนมาหลอกให้เราทำ เราทำโดนพ่อแม่ตายโดยที่ไม่เจตนา อันนี้โทษก็จะเบาลงหน่อย ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขึ้นอยู่กับเจตนาของเราทั้งนั้น และโทษนั้นก็จะหนักเบาไปตามเจตนาเหตุและปัจจัยของสิ่งนั้น ไม่ใช่ว่าทำพ่อแม่ตาย ฆ่าพ่อแม่ มีกรรมเสมอกัน ไม่ใช่อย่างนั้นลูกเอ๋ย แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็ตาม เรานั้นก็ไม่ควรทำทั้งนั้น ไม่ว่าจะโดนหลอก หรือว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เราก็ไม่ควรที่จะทำทั้งนั้น นอกจากว่า เป็นเหตุ ที่ไม่รู้ว่าจะหลีกเลี่ยงยังไงจริงๆ อันนั้นเราก็อาจไม่มีความผิดเลยก็ได้ เช่นอาจจะขับรถพาพ่อแม่ไปทำธุระ แต่ดันไปเกิดอุบัติเหตุ ทำให้พ่อหรือแม่ต้องตายไป อันนั้นก็ไม่มีความผิดอะไร เพราะว่าเราไม่ได้เจตนาฆ่าท่าน แต่ถ้าเกิดว่าเรา ขับไปด้วยความประมาท ด้วยความโมโห ก็เลยเหยียบรถไปอย่างแรงๆ เลยเกิดอุบัติเหตุ อันนั้นเราก็จะมีโทษขึ้นมา ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเรานี้ ขับรถออกไป ด้วยการที่เราไม่มีสติ อาจจะเมาก็ดี ทำตัวไม่ดีไม่ระมัดระวัง อันนั้นเราก็จะโดนโทษเหมือนกัน แต่ก็ไม่หนักเท่ากับการเจตนาฆ่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์นั้นๆ เหตุที่เป็นไป เหตุที่เกิดขึ้นว่ามันเพราะอะไร เพราะกรรมของคนเรานั้น ก็จะถูกบันทึกเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นกรรมความคิด คำพูด หรือการกระทำ เมื่อเราทำกรรมที่หนัก เราก็จะต้องชดใช้หนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การฆ่าพ่อแม่นั้นย่อมเป็นบาปที่หนักที่สุดเลย ฉะนั้นก่อนที่เราจะทำอะไร ก็ควรคิดตรึกตรองให้ดีก่อน อย่าไปฆ่าท่าน อย่าไปทำกับท่านเช่นนั้นเลย และการฆ่าในณที่นี้ก็หมายถึงเฉพาะฆ่าในกาย คือฆ่าให้เสียชีวิต ยังไม่รวมถึงการฆ่าด้วยจิตใจ ฆ่าด้วยการกระทำ สิ่งเหล่านั้นยังไม่รวมถึงเลย แต่ไม่ว่าเราจะฆ่าด้วยกาย เราก็ไม่ควรทำ จะฆ่าด้วยพฤติกรรมหรือการกระทำ ทำให้ท่านตายทั้งเป็นนั้นก็ไม่ควรทำลูกเอ๋ย เพราะทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นบาปทั้งนั้น เมื่อท่านให้ชีวิตเรามาแล้ว เราก็ต้องตอบแทนคุณของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำอะไรให้เราเจ็บปวดทุกข์ทรมานเท่าไหร่ ก็คงไม่เท่ากับการที่ท่านให้ชีวิตเรามาหรอกลูก กว่าท่านจะเลี้ยงดูเราโตมาขนาดนี้ ยังไงยังไงท่านก็คงจะทุกข์มากกว่าเรา คงจะลำบากมากกว่าเราอยู่แล้ว จงพิจารณาดูให้ดีถึงพระคุณพ่อแม่เถิด และอย่าเผลอไปสร้างกรรมที่ไม่ดีที่ฆ่าท่านด้วยกาย ฆ่าท่านด้วยการกระทำให้ท่านตายทั้งเป็น อย่าทำเช่นนั้นเลย
สาธุ